พ่อเร็ว มาดูเลโก้นี่ นี่ โอ้มีหลายอย่างด้วย
Gift and Toy Family
คอยหาพ่อเร็ว มาดูเลโก้นี่ นี่ โอ้มีหลายอย่างด้วย โอ้มีเครื่องบินด้วย ทอยมาหาพ่อเร็ว ทำไมล่ะครับ โอ้มีหุ่นยนต์ด้วย โอ้มีเฮลิคอปเตอร์ มีรถเจาะด้วย ตอนนี้เราอยู่กันที่โรบินสันลพบุรีนะครับ ตอนนี้พาเด็กๆมาเล่นเลโก้ฮะ นี่ครับ เด็กๆกำลังนั่งเล่นเลโก้อยู่นะ นี่ มีหลายอย่างนะฮะ ที่นี่ อยู่เราตอนนี้เราอยู่โซนของเล่นนะครับ โอ้มีหุ่นยนต์ น้องทอยอยากได้ทุกอย่างนะครับตอนนี้ อ๋อ เท่มากเลยครับคันนี้ นี่ฮะ ตู้ใหญ่เลโก้นะครับ
พ่อ ต่อเลโก้ให้หน่อยนะ
ครับ อ้าวทอยลองต่อดูสิครับ น้องขวัญดูอะไรลูก อยากได้อันไหนคะ
อยากได้ กับอันนี้
อ๋อ อันนั้นเป็นชุดอะไรอ่ะลูก
ต่อเลโก้ กันแล้วก็อัน
ชุด โอ้สวนว่ายน้ำ
ไม่สวยว่ายน้ำหนูอยากได้
ผมมีหลายชุดเลยนะครับ
จะเอาไปทำรีวิวเหรอ
ใช่
นี่มันก็มีแบบนี้ด้วยนะคะ
นี่โอ้ยมีเอลซ่า
นี่มีเอลซ่าด้วยนะคะ มีโอลาฟ
ตัวลับ
นี่มีนี่ด้วยนะคะ นี่
เดี๋ยววันหลังเราจะซื้อไปทำรีวิวกันนะคะ วันนี้เรามาลองเล่นก่อน
พ่อตัวเลโก้ให้ทอยหน่อยนะเป็นชุดแข่งเรือนะ
เพราะ
นี่ก็จะเป็นชุดแข่งเรือ นี่ก็จะเป็นหุ่นยนต์ เป็นชุด ปาร์ตี้ เป็นชุดเรือดำน้ำนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นนี่ เป็นแอเรียลนะคะ
อันนี้อะไรคะ
นี่เป็นแอเรียลนะคะ
แอเรียล อันนี้อะไรครับ
นี่เป็นตัวเป็นไซเดอร์แมนนะครับ
อ๋อ สไปเดอร์แมนนะครับ
ตัวสไปเดอร์แมนนะคะ
อันนี้เป็นชุดอะไรเนี่ย
ชุดตำรวจนะคะ นะครับใส่ครับ นี่ก็จะเอาไปทำในลงในช่อง Gift and Toy เหรอ
ใช่
แล้วก็จะเป็นเซตต่อมิกกี้เมาส์
เซตต่อมิกกี้เมาส์ มีหลายอย่างเลย
เป็นเซตนี้นะคะมีเซตนี้ด้วย
มีทุกอย่าง
ไม่รู้
โอ้
นี่มีเอลซ่าแบบชุดใหญ่
Frozen เอลซ่าชุดใหญ่
นี่นะจาก ด้วยนะคะ
โอ้ Star Wars
แล้วก็มี ค่ะ เอ้ยไม่ใช่
ไหน
มีรถใหญ่ๆ
ไหนน้องทอย คันไหนครับ
นี่หน่อยมาดูหน่อยสิคันนี้เลยเอาเลยนะครับ
แป๊บนึงค่ะลูก พ่อให้น้องดูอยู่ น้องดูอะไรอยู่เนี่ย เป็นทุกสิ่งที่เด็กปรารถนานะ ของเล่น
พ่อมาได้หน่อยดิ
อะไรคะ
มันก็จะมีชุดร้านอาหาร
ร้านอาหาร
ที่มีเพียงไฟไฟฟ้า แล้วก็
อันนี้ชุดอะไรคะ อันเนี้ย
ชุดนักสืบ
ชุดนักสืบ อ๋อ
นี่เป็นเด็กทำไม่ได้เนี่ยถ้าหน่วยทำไม่ได้ ครอบครัว มันมีรถดับเพลิงมีรถอะไรแล้วเนี่ยนะครับหลายอย่างเลยครับ
โอเค ขวัญ
นี่ก็จะเป็นอ่านี่ก็จะมีเหมือนมีในหนังนะคะเป็น
อ๋อ
หนังเลโก้ที่รู้จักด้วยเราเคยไปดูมาแล้วใช่ไหม
เลโก้ The Lego Movie ใช่ เราเคยดูแล้วค่ะ
ในโรงหนังใช่ไหม
ไม่ค่ะ ดูที่บ้าน
นี่ก็จะเป็นเลโก้
โอเค
แล้วก็จะมีชุดต่างดาวอันนี้
เดี๋ยวเราจะ รอให้ขวัญให้ผู้ชมรอติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อไปทำรีวิวกันนะคะ โอเคไหม
เราจะซื้อทั้งหมดนี้ไปทำรีวิวกันนะ
เหรอ ซื้อทั้งหมดเลยเหรอ แล้วพ่อจะมีตังค์ไหมเนี่ย
แล้วเราก็จะ น้องพลอยจะซื้ออันนี้เลยนะคะ ของลิงแกมีชุดตรงนี้ด้วยนะคะ
เหรอ ชุดตรงนี้ด้วยเหรอ
พ่อน้องพ่ออยากซื้ออันนี้อ่ะ
ครับ อ่ะ โอเคขวัญบ๊ายบายก่อนเร็ว เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะทำเป็น
บ๊ายบาย มีอันนี้ด้วยนะ
โอเคพ่อเห็นแล้ว
น้องพ่อ
ชุดเฮลิคอปเตอร์นะครับ
ใช่
ครับ
มานี่หน่อยน้องพ่ออยากเอานี้อ่ะ
ไหนครับ
นี่
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ของเล่นนะครับพ่อจะมีม้าด้วย
อืม โอเค ขวัญอย่าไปจับลูกทิ้งไปครับ
เอาอันนี้อ่ะ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังให้กำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆอีกต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ทอย